เริ่มมานะครับผมกับเพื่อนทั้งสองคนได้แยกย้ายกันไปตัดไม้เพื่อที่จะนำฟืนมาใช้ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ทำการตัดไม้กันไป ก็ไม่ลืมที่จะเอา sapling ที่ drop จากการตัดต้นไม้มาปลูกต่อนะครับจะได้มีไม้ใช้เรื่อยๆซึ่งนี่ก็เป็นเกมแรกนะครับที่เราได้มีโอกาสเข้ามาเอาชีวิตรอดกันอย่างจริงจังกับ map ที่มีชื่อว่า 99 คืนในป่า แปลไทยมันเขียนมางั้นอะซึ่งจุดประสงค์หลักของเกมนี้ก็คือการเอาชีวิตรอดในป่าให้ครบ 99 คืน โดยที่มันจะต้องเผชิญกับสิ่งมีชีวิตลึกลับ สัตว์ประหลาดที่รุนแรงขึ้นในทุกๆคืน การตั้งแคมป์ไฟสร้างบ้านป้องกันตัวเอง และการเก็บทรัพยากรเช่นไม้และก็อาหาร ซึ่งแนวเกมก็จะคล้ายพวก The Forest Son of Forest ที่ในการเล่นของเรายิ่งคืนผ่านไปความยากก็จะเพิ่มขึ้นทั้งศัตรูและทรัพยากร และเกมนี้มันก็ให้จุดประสงค์เราในการเข้ามาตามหาเด็กทั้ง 4 คนในป่า ซึ่งมันโดนตัวอะไรสักอย่างจับไปกูก็ไม่รู้เวนดิโก้มั้งผมก็ไม่รู้ว่ะปกเกมมันอะกลับเข้าสู่เนื้อหาหลักของเราดีกว่า ผมก็ได้ทำการไปตบพวกกระต่ายนะครับเพื่อที่จะเอาเนื้อมาทำอาหารกิน เพราะมันมีค่าหลอดอาหารขึ้นมาเนี่ยเห็นปะซึ่งการที่เราใส่ไม้ลงไปในกองเพลิงเนี้ยแม่มันขึ้นเป็นเลเวล2และเลเวลของกองเพลิงที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันมีผลต่อการที่ทำให้ map นั้นเปิดกว้างมากขึ้นตามลำดับของเวล และมันทำให้เราสามารถที่จะสำรวจอะไรใหม่ ๆ ได้เพิ่มมากขึ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลองแตกลองแตก และจากการสำรวจนะครับทำให้เรามาเจอเครื่องบินที่มาจากศตวรรษที่ 150 ล้าน8ผมก็มาเจอกับกล่องใบหนึ่งนะครับที่มัน drop good sack ออกมา ผลทำให้การเก็บของของผมนะครับมีประสิทธิภาพมากขึ้นเพราะมันเก็บได้ถึง 15 ช่องเลยครับตอนนี้อะไรชิบหายแล้วนะครับทุกคนมันบอกว่า night is approaching มันแปลว่ากดติดตามช่องผมให้หน่อยครับพอตอนกลางคืนแล้วได้เห็นไอ้กวางนี่มันมายืนมองหน้าเราทำไมก็ไม่รู้ดูเหมือนมันจะไม่เข้ามาถ้าเรายืนอยู่ในกองไฟ ซึ่งไม่ต้องห่วงเพราะมันกลัวไฟรวมถึงไฟฉายด้วย ซึ่งอะไรวะ
เสียงอะไรวะใครเหยียบเท้าหมาด้วย
ผมได้ทำการใช้ไม้ทั้ง 3 อัน craft map ขึ้นมานะว่าเราควรจะไปตรงไหนบ้าง หรือพื้นที่ตรงไหนที่เรายังไม่ได้ไป ซึ่งมันจะเป็นประโยชน์มากๆในการสำรวจของพวกเรา รูปแบบของ map ที่เราได้เห็นนะ มันก็ขึ้นอยู่กับจำนวนกองเพลิงที่เราได้อัพขั้นว่าอยู่ขั้นที่เท่าไหร่แล้ว ผมว่าเรียกกองเพลิงมันดูยังไงไม่รู้อะมันกองไฟเฉยๆอะคือเอาง่ายๆ map ที่เราปักไปอะมันจะเปิดกว้างขึ้นถ้าเราอัพกองไฟได้เพิ่มขึ้น เริ่มต้นในวันที่ 2 ผมได้ออกมาสำรวจของและได้เจอกับพวกน็อตและก็ scrap พร้อมกับกล่องที่อยู่ในเต็นท์มันคือสิ่งที่น่าเหลือเชื่อมากๆนะผมไม่คิดว่าผมจะเจอมันในที่นี้เลย มันคือ เชื้อเพลิงธรรมดา ระหว่างการสำรวจก็ได้มีไอ้หมาเวรนี่เข้ามากัด ผมเลยเอาขวานจามมันจนตาย ซึ่งหมาป่าเนี่ยมันก็ drop เนื้อที่สามารถเอาไปทำอาหารได้ดีมากๆ พร้อมกับหนังที่สามารถเอาไปแลกของได้ ถือว่าดีเลยตกกลางคืนมาผมได้ใช้ดวงตาเอ็กซเรย์สแกนหากล่องและผมก็รีบวิ่งกลับไปเปิด เพื่อดูว่ามันคืออะไร สิ่งที่ผมเปิดได้ในกล่องก็เป็นเหมือนเมล็ดพืชเบอร์รี่นะครับในการเอาไปปลูกทั่ว map ก็ทำการแกะแล้วก็โรยไปทั่ว map แม่งเลย นี่พอสำรวจไปเรื่อยๆเราได้เจอต้นไม้เห็ดพร้อมกับ fairy หรือว่าภูตในป่าและมีดอกไม้เพียบเลยสามารถเก็บได้ เราสามารถเอาดอกไม้ที่เราเก็บมามาแลกกับ fairy ได้ เขาจะให้เป็นเหมือน กล่องเมล็ดพันธุ์ที่เราสามารถนำมาปลูกได้ เหมือนกับที่ผมโรยทั่ว map ไปเมื่อกี้ ซึ่งในร้านค้าตอนนี้ก็มีเหมือนเป็นพริกกับเบอร์รี่พริกเวลาเราเก็บมันจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นใน map แบบมากๆ กับเบอร์รี่ที่จะกินแล้วจะช่วยให้เราหายหิวนั่นเอง ผมได้มาเจอกับบ้านต้นไม้ที่มีบันไดปีนขึ้นไป ผมก็ทำการปีนขึ้นไปดูนะว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้เราได้พบกับกล่องหนึ่งแล้ว ผมทำการเปิดดู เปิดออกผมก็ได้เจอกับเสื้อเกราะหนัง ซึ่งถือว่าดีมากในการป้องกันตัว โอ้ตรงนี้มีดอกไม้เพียบเลยเหรอ ผมก็ทำการเก็บเก็บเก็บไปนะ และตอนนี้มี scrap ที่อยู่ตรงกลางผมเก็บมาด้วย การพากย์อะไรอย่างงี้ไหม เหนื่อยว่ะพูดตรงๆตรงขึ้นอีกแล้วเราได้เจอกับเนื้อเรื่องที่เด็กคนหนึ่งกำลังร้องไห้สักที่หนึ่งในป่าลึก ซึ่งไม่ต้องห่วงนะหนูน้อยเดี๋ยวพวกเราไปช่วยเอง ผมก็นำทรัพยากรที่ได้เก็บมามาบดกับเครื่อง craft เพื่อที่เราจะได้ craft ของต่างๆ มากขึ้น ต่อไปที่ผมจะ craft ก็คือ Wood Shelf Storage จะทำหน้าที่ในการเก็บไม้เก็บฟืนต่างๆ ไม่ให้โดนฝนเปียกได้ เพราะเราต้องมีมันในการเอามาเป็นเชื้อเพลิงนะ ผมก็ทำการเอาไม้มาใส่ไว้เพื่อเป็นเสบียงในการ craft ของ ในคืนของวันที่ 6 ก็มีข้อความบางอย่างขึ้นมาบอกกับพวกเราว่า มีกลุ่มกองกำลังบางอย่างกำลังมุ่งหน้าไปที่ Campfire ของพวกเรา ดูเหมือนพวกมันจะไม่มาดีแน่ เดี๋ยวพวกเราจะต้องเตรียมตัวสู้กับมันอย่างแน่นอน นั่นไงพวกมันมาแล้ว ผมก็ทำการเอาขวานเก่าๆจามหน้าของพวกมันให้ตายกันจนหมด ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมั้ง สามารถเอาศพของพวกมันมาเป็นเชื้อเพลิงให้พวกเราได้ และได้มีพ่อค้ามายังฐานของพวกเรา ผมได้ทำการเอาตีนกระต่ายไปแลกกับมัน สิ่งที่พ่อค้าได้เสนอมาก็เป็นเหมือนขวานใหม่ แล้วก็ไฟฉาย แล้วก็ถุงเก็บของที่เก็บของได้มากขึ้น ผมเลือกที่จะเอาขวานใหม่เพื่อที่จะมาตัดไม้แล้วก็เอาไปสู้ได้น่าจะดีขึ้นอะสถานการณ์ในตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่ แล้วเพื่อนของผมก็ได้ทำการ craft บางสิ่งบางอย่างมา มันคือสายล่อฟ้านั่นเอง เหตุผลที่เราต้อง craft สิ่งนี้มาเพราะว่าในเวลาที่ฝนตกมันมีโอกาสที่ฟ้ามันจะผ่าลงหัวเราได้ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะ ถ้าเราเลือกที่จะป้องกันมันได้ ผมก็ทำการไปแลกของต่อโดยใช้ไอ้หนังหมาอยากตีมอนแรงๆผมเลยแลก spear มานั่นเอง การที่เรามีเตียงมันจะช่วยให้เราทำการข้ามวันได้อย่างรวดเร็วแบบคูณ2เลย แล้วเราก็เดินทางมาถึงวันที่ 10 สิ่งที่ผมพยายามจะ craft เป็นสิ่งต่อไปก็คือ crock pot มันเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราสร้างอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น พวกมันก็คือซุปนั่นเอง และพวกเราก็ได้มาเจอสถานที่แห่งหนึ่งที่ดูเหมือนเป็นถ้ำและข้างหน้ามีลูกกรงที่ล็อกไว้อยู่ แล้วพวกเราได้ทำการจัดการกลุ่มหมาป่าทั้งหมด แล้วมันก็ drop กุญแจออกมาตัวหนึ่ง ซึ่งเราก็ไม่รอช้าที่จะไปไข หลังจากที่เราไขประตูเสร็จเราได้วิ่งเข้ามาพบกับเด็กที่หายตัวไปคนแรก แถมให้กล่องที่มันมีเพชรอยู่ข้างในอีกแจ่มก็สามารถพาตัวน้อนกลับมาที่บ้านของเราได้สำเร็จ แล้วมันก็บอกว่าเด็กที่หายตัวไปได้รับการช่วยเหลือแล้ว ตอนนี้วันจะได้รับการเพิ่มขึ้นเป็น 3 วันก็คือการช่วยเหลือเด็กมันจะทำให้การนับวันของเราในเกมเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแบบมากๆ ผมได้ออกไปประจนภัยอีกครั้งพบกับหอคอยที่สร้างด้วยไม้ พอผมขึ้นไปผมก็เจอกับไฟฉายที่ผมแลกมาแล้วอะดิ ไม่รู้จะเอาไปทำไม เจอกับพวกเศษเหล็กและกระสุนปืนรีวอลเวอร์ก็ทำการเก็บไปแล้วผมก็ได้มาเจอกับซากยันเครื่องบินตกที่มาจากมิติ C137 พร้อมกับกล่อง และในกล่องมันก็ให้ bandage ผมมาถือว่ามันเป็นอะไรที่ god มากเพราะว่าสามารถชุบชีวิตเพื่อนได้เลย นี่มัน item ที่อยู่เหนือความตายอย่างนั้นสินะ
โดนกูไม่มีไฟฉายมันไล่ตูมาแล้ว เฮ้ยมันตกกูอีกทีกูตายแน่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 กูแตกแน่กูแตกแน่กูแตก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 
กูรอมันอยู่
โอ้ตัวอะไรวะเนี่ยเต็มไปหมด
ได้มาเจอกับห้องสุขาของผู้หญิงซึ่งไม่น่าจะมีใครว่าหรอก แล้วก็เจอกับกล่อง ว้าว ดูซิคืออะไร เอ้า มีแล้วอะดิเจอกล่องอีกแล้วมาดูซิคืออะไร ว้าวอันนี้ดีและกลุ่มกองกำลังโจรมันก็มาล็อตใหม่โดยในรอบนี้มันมีตัวที่มีหน้าไม้มาด้วยซึ่งพวกมันก็ไม่ได้คณามือพวกผมเท่าไหร่ผมเอาหอกทิ่มมันจนตายของวิเศษโดเรมอนอย่างต่อไปที่ผมจะ craft ก็คือ Touch นั่นเองซึ่งคุณสมบัติพิเศษของไอเทมชิ้นนี้มันจะทำให้อาณาเขตของฐานเรามันใหญ่ขึ้นมันสามารถปักได้ทั้งหมด10อันซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ต้องการสร้างอะไรในฐานแบบเยอะๆและเด็กคนต่อไปที่เราต้องไปช่วยเหลือก็คือเด็กคนนี้คาเคนคิดและผมก็ได้มาเจอคุณลุง furniture trader ที่มากับรถม้าเราสามารถเอาทองที่มาจากการที่เราฆ่ากลุ่มโจรมาแลกของได้ซึ่งของส่วนใหญ่ก็คือของพวกเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลายที่สามารถเอาไปตกแต่งแคมป์เราได้พวกผมได้ทำการเหมากันมาและนี่คือสภาพแคมป์ของพวกเรานะตอนนี้บรรยากาศดูน่ากลัวจังอะ
เฮ้ยทำไมมีลมพัดอ่ะ
เฮ้ยเล่นกู
ว้าว นี่จี่เลยดิ
เดินทางมาถึงวันที่ 46 พวกผมได้ทำการปลูกต้นพริกทุกครั้งที่เราเดินเข้าไปกินเนี่ยมันจะให้ค่าวิ่งเราแบบเร็วจัดอะเราทำการอัพกองไฟของเราขึ้นเป็นเวล 4 ทำให้ map เนี่ยเปิดพื้นที่ที่มันกว้างใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะสำรวจหาเด็กคนอื่นๆต่อเราได้บุกมาที่ซากยานเอเลี่ยนที่มันตกทำการต่อสู้กับพวกเอเลี่ยนที่มันเฝ้ายานของมันและจัดการพวกมันได้สำเร็จแล้วพวกผมก็ได้รับปืน ray gun ของพวกเอเลี่ยนมาซึ่งมันยิงแรงมากๆและได้เจอกับทางเข้าที่สามารถ teleport ไปยานแม่ของมันได้และได้เข้าต่อสู้กับแม่ทัพของเอเลี่ยนที่มันเฝ้าหน้าประตูมันอยู่ผมก็ได้ใช้ปืน ray gun ยิงพวกมันจนตายหมดก็ได้จับตัวหนึ่งในแม่ทัพของพวกมันไปสแกนหน้าเพื่อที่จะเข้าไปอีกก็ทำการบุกทะลวงเข้าไปยิงพวกเอเลี่ยนซึ่งแม่งเยอะมากๆจนสามารถเข้ามาที่ยานชั้นในสุดของพวกมันได้ซึ่งในกล่องมันก็มีเพชรให้เราซึ่งถามว่าเพชรมันเอาไปทำอะไรหน้าล็อบบี้ของเกมนี้มันจะมีที่ให้เราไปซื้อคลาสก่อนเริ่มเกมได้ซึ่งแต่ละคลาสให้ความสามารถและของในการเริ่มเกมแตกต่างกันแต่ถ้าคุณขี้เกียจมานั่งเก็บเพชรแบบนี้แล้วก็คุณสามารถใช้ Robux ในการเติมได้นะหลังจากที่จัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วทำการ teleport กลับไปไล่พวกโจรก็ได้มาบุกเราอีกรอบแต่มันไม่ได้ยากเย็นอะไรเพราะเรามี ray gun ยิงมันแบบง่ายๆเลยวันรุ่งขึ้นเราได้ออกมาประจนภัยกันอีกครั้งพบว่าเราได้เจอกับ Alpha Wolf เป็นหมาป่าตาสีแดงพอจัดการกับพวกมันเสร็จมันได้ drop กุญแจ Blue Key ออกมาและได้นำไปไขกับถ้ำที่มีลูกกรงเหมือนเดิมและได้ทำการมาช่วยเหลือเด็กคนที่2ได้สำเร็จ
อุ้ยโหเมดคิดแล้วเฮียอะไรมันคือของดีขนาดนั้น
กูได้สีอะไรเนี่ย
<laughs> กระจอก กูได้ของดีปูนหนีทิ้งระยะห่างเข้าแคมป์ไฟเลยทีนี้
แล้วผมทำการนำเด็กที่ได้ไปช่วยเหลือมาปล่อยในฐานของเราซึ่งวันจะถูกเพิ่มขึ้นไปอีก5แล้วตอนนี้แล้วเราไปลุยกันต่อในการตามหาเด็กในวันที่ 63 หลังจากนั้นผมได้มาเจอกับซากยานเอเลี่ยนอีกที่หนึ่งซึ่งได้พบกับอาวุธใหม่ laser cannon ทั้งปืน ray gun และ laser cannon ทั้งคู่ต่างไม่ต้องเก็บกระสุนเพื่อยิงแต่จะมีหลอดชาร์จอันเดียวกันและทั้งคู่ก็มีการใช้ชาร์จร่วมกันอีกต้องบริหารการยิงให้ดีๆเพราะว่าถ้ายิงจนหมดหลอดแม่งจะชาร์จนานมากต่อมาได้สำรวจพื้นที่ใหม่ๆผมได้เจอกับหอคอยสังเกตการแบบไม้อันนี้น่าจะไม้สักอะพอขึ้นไปแล้วจะได้เจอกับเศษเหล็กและก็กล่องแบบพิเศษที่ได้เจอกับ block seed ซึ่งเป็นเมล็ดพันธุ์หิ่งห้อยที่มีคุณสมบัติถ้าเราเดินไปตรงที่มีหิ่งห้อยมันจะทำการชาร์จไฟฉายให้เราได้ในตอนกลางคืนและผมก็ทำการแกะโรยทั่ว map ไปผมเผลอสำรวจ map จนมืดค่ำพอดีและไอ้กวางปีศาจเปโดชอบเด็กมันก็มาไล่ผม โอ้ยผีไม่อยู่กับมึงเหรอ
เออก็อยู่ตรงบ้านนี่แหละ
เอาทำไมมันกูเจออีกตัวหนึ่งอะ
กูอยู่ตรงบ้านนี่แหละ ฮะ ไม่มีกี่ตัว
โอ้ย มันแยกกันเหรอ แล้วมันหิวกูจัดเลย
ไม่น่านะ กูวิ่งไม่อยู่
ไปตายอุ้ย
เดี๋ยวตายห่าหรอก
สิ่งประดิษฐ์ชิ้นต่อไปของโดเรมอนที่ผมได้สร้างขึ้นมาก็คือเครื่อง teleport เครื่องมันสามารถ warp เราไปยังอีกที่หนึ่งได้แต่ประเด็นคือ มันต้องสร้างอีกอันหนึ่งอะงั้นไว้ก่อนแล้วกัน ผมได้ออกมาสำรวจแบบสุดขอบ map เลย ไกลจากฐานแคมป์ไฟมาก และเปิดกล่องเจอกับ Giant Sack ที่ทำให้ผมตอนนี้เก็บของได้มากขึ้น 25 ช่องละไหนๆผมก็มาไกลถึงสุดขอบ map ผมเลยถือโอกาสวางเครื่อง teleport อีกตัวไว้ซะเลย จะได้มาแบบง่ายๆ เผลอสำรวจมากเกินไปโดยที่ไม่คำนึงถึงเวลา มันก็ตกกลางคืนอย่างรวดเร็ว และก็ได้มีกลุ่มโจรมาบุกที่แคมป์ไฟของเราอีกครั้ง ผมพยายามที่จะกลับไปที่เครื่อง teleport แต่ทว่าลืมว่ามันวางไว้ตรงไหนใน map เพราะใน map ก็ไม่มีขึ้นมาบอกเลยทำให้ผมโดนพวกหมาป่าไล่ลุมกัด และเผลอตกลงไปในพื้นที่ที่เป็นกับดักในป่า ส่งผลให้ผมได้ตายเป็นครั้งแรกในเกมเกมนี้
เอาชิปหายที่กูเอาละครับจุดจบมันเริ่มต้นขึ้นแล้ว
ไอโอ๊ตมาชุบกูได้ปะ
มึงอยู่ไหนวะ
มันมีกับดักได้ไงวะเกม
เอาเฮ้ยมึงเป็นใครมาจากไหนเนี่ย
เช้าแล้วเช้าแล้วรีบมา แล้วกูมองไม่เห็นเครื่อง teleport ตัวเองเนี่ยนะ
โอ้ยเอากูโดนแถบกูโดนแถบกูโดนแถบอุ้ยเชี่ยแม่งอุ้ย
ระวังยิงหมาก่อน
อุ้ย
และแล้วเพื่อนของผมมาช่วยชุบผมได้สำเร็จก็ถือว่ารอดตัวไป เล่นกันต่อ ในวันที่ 88 ผมก็ออกมาสำรวจหาของในพื้นที่ที่ยังไม่เคยได้มา ได้พบเข้ากับปราสาทของอัศวินอมตะที่หวังจะยึดครองโลก แต่มันทำไม่สำเร็จเพราะว่ามีพวกเบนและทีมของช่างประปาหยุดเอาไว้ได้ ผมกลับมาที่ฐานและได้ดูเรื่องราวของเด็กคนที่ 3 โดยชื่อว่าสควิดคิด เด็กคนนี้คือวิลแก๊กในตอนเด็ก ผมจะต้องมาช่วยเขาออกมาจากห้องที่มีปีศาจกวางเปโดจับเอาไว้ แต่ก่อนอื่นผมจะต้องมาหยุดไอ้พวกอัศวินอมตะ โดยสำนักที่มีผู้นำอย่างอีนอชที่วางแผนที่จะยึดครองโลกด้วยการสร้างเทคโนโลยีต่างดาว โดยในเส้นเวลานี้พวกเบนและช่างประปากำลังหยุดการเปิดมิติของพวกไฮบริดชั้นสูงอยู่ พวกผมเลยต้องมาทำหน้าที่แทนพวกเขาณเวลานี้ แต่พวกมันก็ไม่สามารถต่อกรกับพวกเราได้ เว้นแต่ว่าพวกมันจะมีดาบแอสคารอนของแอสมัสที่มอบให้กับเซอร์จอร์จมันเป็นวิทยาการขั้นเทพที่มีพลังในการทำลายล้างดวงดาว พวกผมถึงจะตึงมือนะ และพวกผมก็ได้มา loot ของของพวกมันได้ของหวานมาเพียบเลย หลังจากนั้นก็เกิดความชิบหายที่ตึงมือผมอยู่พอสมควร เพราะเพื่อนของผมมันได้ลงไปนอนดมหญ้าที่พื้นทำให้ผมต้องต่อกรกับไอ้พวกโจรเพียงลำพัง
กูแตก
พร้อม
โฟกแคมไฟมันกำลังจะดับนะ
พร้อมมึงอยู่ไหนอะลุกขึ้นมา โอ้ย
ไอ้ฟอก
ต้องใช้กับตัวเอง
ไอ้พวกมึงแคมไฟมันจะดับ
กูต้องหาอะไรมาเติมอ่ะ อยู่ไหนอ่ะเหี้ยเร็วๆดิ
ไอ้พวกวิ่งวิ่งวิ่งไปตรงรั้ววิ่งไปรั้ว
ต้องได้ลีลาปืนต้องปืนนี้จริงๆแบบเป็นหมู่
มันมี ชิว
สตาร์ฟิ่งยี่อะไรตอนนี้ล่ะ
นี่ไอตัวนั้นอยู่ตรงเต็นท์อ่ะเออยิง
ขอลีลาก่อน
มันยิงหมูมันยิงเป็นเอวีด้วยเหรอปืนมึงอ่ะโห ชุบก่อนไอตัวข้างหลังไปมัน เฮ้ยอื้อหือฉลาดซะด้วย NPC
โอ๊ยโอ๊ยกูจะตาย
เออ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 ชุบเลยชุบเลย
และนี่มันก็เป็นการตายครั้งแรกของเพื่อนของผม แต่ผมก็สามารถกู้สถานการณ์กลับมาเป็นปกติ และสามารถไปช่วยเด็กกันต่อได้ มี trader มาขอแลกของและผมมีขนของหมาป่า Alpha Wolf พอดีทำให้ผมตัดสินใจแลกไฟฉายคุณภาพสูงที่มีพลังในการฉายมากกว่าดวงอาทิตย์ระเบิดพร้อมกัน 10 ดวงซะอีก และแล้วเราก็เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดของเนื้อเรื่องในเกมนะตอนนี้ ครบทั้ง 99 วันในเกม เราจะได้เห็นซีนของปีศาจกวาง ที่เป็นเปโด พยายามจะหนีลงท่อระบายน้ำเพื่อที่จะไปไหนก็ไม่รู้มันไม่บอก และเราต้องรอดูอัปเดตของเกมนี้ในครั้งต่อๆไป ผมใช้เวลาเล่นเกมนี้ไปทั้งหมด 2 ชั่วโมง แต่ภารกิจของเรายังไม่เสร็จสิ้น เราต้องตามหาเด็กคนอื่นที่เหลืออยู่ให้ครบซะก่อน ดังนั้นเราจะไปตามหากันต่อครับ สิ่งประดิษฐ์ชิ้นที่ 516 ของโดเรมอนคือเครื่องขุดเจาะน้ำมันที่ช่วยให้เราเติมเชื้อเพลิงให้เต็มมากขึ้น เพื่อไปเลเวลสุดท้ายในการเปิด map แต่กว่าที่มันจะให้เชื้อเพลิงเราในแต่ละทีเนี่ยมันโคตรนานผมบอกเลย เหมือนอย่างเคยผมได้ออกมาสำรวจพบกับสถานที่ที่ให้เราสามารถ craft item ได้ สิ่งที่ craft ได้ก็จะมีทั้งค้อน ผ้าพันแผลและโล่เหล็ก ซึ่งมีที่ craft ผ้าพันแผลถือว่าดีมากๆ เพราะมันสามารถทำให้เราชุบเพื่อนได้เรื่อยๆ โดยไม่จำกัด และผมก็ได้พบกับปืนลูกซองที่โรงนาที่คาดว่าน่าจะแรงมากๆในการยิงแบบระยะประชิด และมันก็ตกค่ำอีกแล้ว แต่พอดีว่าผมจำจุดของเครื่อง teleport ตัวแรกได้ ก็เลยไม่มีปัญหาอะไรในการกลับไปที่แคมป์ พวกโจรมันก็มาบุกเราบ่อยๆ ผมได้ลองใช้ปืนลูกซองเก็บพวกมันดู ปรากฏว่ามันง่ายดีแฮะ แรงและ reload เร็วดี แต่ต้องใช้กระสุน และแล้วเราก็ได้ถังน้ำมันอันแรกจากการขุดเจาะ ไม่รอช้าที่จะนำไปใส่กองไฟเพื่อขึ้นเป็นเลเวล 6 แต่มันก็ยังขาดอยู่ดีเลยครับ เครื่องแปรรูปไม้เป็นเชื้อเพลิงและยัดยัดลงไปเพื่อให้กองไฟมันอัพสักที และสุดท้ายเราก็สามารถอัพกองไฟเป็นขั้นสูงสุดได้ จะเห็นได้ว่า map ถูกเปิดแบบกว้างมาก พวกผมไม่น่าจะสำรวจกันหมดอะผมได้มาเจอกับถ้ำที่เด็กคนที่ 3 ถูกซ่อนไว้และเงื่อนไขในการได้กุญแจก็คือการฆ่ากลุ่มตัวอะไรสักอย่างบริเวณนั้นให้หมด ซึ่งรอบนี้ก็คือคุณหมี แต่ก็โดนลูกซองกำนันเก็บไปตามระเบียบ ผมทำการไขประตูและเป็นอีกครั้งที่ผมสามารถช่วยเด็กได้สำเร็จ <laughs> ฮ่า
เอาเด็กมากินมันไม่ถูก
แถมผมก็เปิดกล่องได้เสื้อเกราะเหล็กด้วยถือว่าอึดได้อีกหน่อย แล้วเราก็รันต่อ เราไปช่วยเด็กคนต่อไปแบบทันที โดยมีกลุ่มหมีขวางทางเราอีกเช่นเคย เลยแจกจ่ายกระสุนให้พวกมันลงไปจำศีลตลอดกาลพวกเราได้ทำการช่วยเหลือน้องคนสุดท้ายในวันที่ 150 ถือว่านานมากนะ เพราะช่วงแรกดันไปเสียเวลาไม่อัพกองไฟเลยเสียวันไปเยอะเลย และแล้วภารกิจในเกม 99 วันในป่า ชื่อแม่งโคตรกาก ก็สามารถจบลงไปเป็นที่เรียบร้อย ถือว่าเป็นเกมเพลินๆเล่นกับเพื่อน ยิ่งหลายคนยิ่งสนุกกันเลยทีเดียวสำหรับใครที่ต้องการเล่นก็สามารถไปเล่นได้ใน Roblox Map 99 in the Forest จบคลิป